ครับพี่น้องก็สวัสดีครับพบกับบ่าวโจนัสชาแนลนะครับเนาะมากับสาวสกลผู้เก่าครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมมื้อนี้กับใหญ่ไม้ใหม่มาเนาะสาวสกลเนาะเปลี่ยนไม้ใหม่เด้อครับเด้อมาเลาะเป็นไม้ริมห้วยเนาะ
จ้า แม่น
เป็นปลากอริมห้วย
เป็นหน้าผาเนาะหน้าผาแล้วก็ลาดลงมาใส่หัว
เป็นนาผาครับนาผาริมห้วยทีละครับเนาะมื้อนี้ก็วันที่สาม
วันที่สามกันยาหกห้าเด้อจ้า
แม่นครับสามกันยาหกหานะครับเด้อกลับมาพาสาวสกลมาเลาะหาเห็ดกอแดงครับมื้อนี้
จ้า จ้า
เมื่อวานไปเรียนเห็ดไข่เนาะ
จ้าหลังจากมามาจากทำบุญเนาะ
มื้อนี้ครับ แม่นครับ
ก็ได้มาเขาป่าเนาะจ้าเนาะ
ตักบาตรเข้ามาสายๆเนี่ยนะครับเด้อมื้อนี้
แม่นจ้า
ไปไปลุ้นไปยางน้ำกันเด้อครับเด้อว่าสิมานบ่เนาะครับเนาะไปเลยครับครับดอกแรกแหกมานครับพี่น้องเห็ดไข่ครับดอกแรกแหกมานครับ
จ้า ไปจ้า อืม
พี่น้องลุ้นมันมานครับอุ้ยกอแดงงามขนาดพี่น้องเอ้ยอืมหักจุบอุ้ยมึงพี่น้องดอกอืมคุณนะครับเนาะดอกงามเลยครับไปลุ้นมันมันไปกันต่อเนาะครับเนาะพี่น้องครับอันนี้เห็ดทานนะครับเด้อเอ้ยดอกงามขนาดเลยไปลุ้นไปนำกันเรื่อยๆนะครับเด้อครับพี่น้องครับอืมบานเลยพี่น้องกอแดงสองดอกนะครับอยู่นี่เด้อพี่น้องครับนี่ดอกหนึ่งครับอยู่ไกลๆกันเลยนะครับเนาะดอกเมื่อกี้ไปลุ้นยาวๆไปด้วยกันนะครับพี่น้องดอกหนึ่งครับ
อืมขา
ขาบักใหญ่เลย
โอ้ย บ่เอาดอกเนาะ
อุ้ย บ่ดอกยองเป็นเสือเลยดอกนึงไปลุ้นมันๆไปด้วยกันไหมนะครับพี่น้องครับพี่น้องครับอือพี่น้องเอ้ย
บานเนาะ
บานเบิดดอกบักใหญ่เลยเห็ดกอแดง
อ้าวบ่ได้เลาะมาทางนี้จักเทื่อเนาะ
เมนครับเปิดไม้ใหม่แล้วครับนี่
โอ้ย บานบักหลายหนึ่งเห็นมานำทางโอ้ยพี่น้องจ้างามขนาดเลยอันนี้ก็สิได้อีกบ่จักเนาะได้อยู่บ่ไอ้จุนะ
ได้ดอก
บ่เอาดอกเนาะ
บ่ได้ดอกเห็ดเสือเพิ่นซะไปพี่น้องไปลุ้นมันๆไปกันดีครับพี่น้องครับอุ้ยดอกแดงงามๆเลยครับหักบานเด้อพี่น้องเด้อ
แต่ว่าหันแข็งเนาะ
ยังงามอยู่เนาะยังแข็งยังงามอยู่ครับ
แม่นจ้ะ
มีดอกตุ้มด้วยพี่น้องเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งนี่ครับพี่น้องดอกตุ้มครับ
อยู่แน่
สองหิน
มีศอกหินแม่น
ดอกงามเลยพี่น้อง
อืม
ไปลุ้นมันมันไปด้วยกันดีครับ พี่น้องครับนี่ดอกนึง อุ้ยขาบักใหญ่เลยพี่น้อง
แม่นจ้ะ
บาน ยังงามอยู่เลยครับเด้อ
อุ้ย สีสีเป็นออก
ไปพี่น้องไปลุ้นไปด้วยกันดีครับโอ้ยบานเลยพี่น้องนี่
บานเต็มคู่
นี่ผมให้เบิ่งอีกดอกนึงนะครับเด้อ นี่อีกดอกนึงพี่น้องมีแต่ดอกใหญ่ๆครับบานแต่ว่าบ่ได้เอาเด้อครับเด้อเน่าเลย บานแห้งครับตัวนี้เดี๋ยวไปลุ้นเบิ่งโตไอ้จุ่มๆกันเนาะครับเนาะ ครับพี่น้องครับอุ้ยบานช่องดอกพี่น้องอยู่นี่แต่ว่ายังงามอยู่เด้อครับเด้อ
แม่นจ้ะ
บานแต่ว่ายังงามเนาะครับเนาะ พี่อีกดอกนึงนะครับเด้อ เอ้ยไปมาหมู่บ้านนี่พอดี หมู่บ้านก็จะมีที่จูมใหญ่นะพี่น้อง หมู่บ้านไปไปเอาเห็ดไข่ หมู่บ้านไปเลาะเบิ่งเห็ดไข่ครับเลยไปได้มา นี่เป็นไม้ใหม่เลยมาเปิดไม้เบิ่งแล้วไปลุ้นนำกันอีกครับ ครับพี่น้องครับ พอของเสียบครับออกบ่หลายเนาะสาวสกุลเนาะ
ข่อยมักมักเลยนี่
เห็ดบดอ่อนนั้นก็ยังว่าตัดขาเลย
อุ้ย
ได้บ่ มันเหนียวได้เห็ดออกใหม่เนาะพี่น้องเนาะเห็ดบดนะครับเด้อเดี๋ยวไปลุ้นเบิ่งเห็ดกอเห็ดไอ้ไข่กันต่อนะครับ
ได้
ครับพี่น้องอู้ยดอกงามๆเลยพี่น้องเอ้ย อืม
เก็บดูครับ
เห็ดอะไรเนาะสาวสกุลเนาะ เห็ดนี่เกาะบ้าน
เฮ็ดนาแหล่ได้นี่
เห็ดนาเล
มันดอกงามอยู่ตีนภู
มันหักดอกงามครับมันเป็นนาเลดงเนาะ
แม่มันอยู่ตีนภูแม่นจ้ะ
ขามันงาม ไปพี่น้องไปนำกันอีกครับ ครับพี่น้องครับอุ้ย
อ๋อนี่ได้ดอกหนึ่งไอ้เจนัด
ดอกตูม ห่าน เด้อ ถ่ายรูปก่อนเปิดดีๆสาวสกล เดี๋ยวสิถ่ายรูปให้พี่น้องเบิ่ง ถ่าย หมดกระไรเด้อพี่น้อง อ่ะเก็บเลยสาวสกลมานี่ นี่ดอกเห็ดเนาะพี่น้อง
อืม
ต้องเปิด <laughs> ถ่ายรูปน้ำงามๆไปก่อนครับเก็บไว้เป็นที่ระลึก <laughs> โอ้ยดอกเห็ดพี่น้อง
น่ะ
เห็ดกอแดงเลยครับนี่ สียังไม่ต้องเข็มเนาะ
จ้ะ
สีมันก็มีกอแดงแบบสีเข็มสีสีเนื้อนะพี่น้อง อันนี้เป็นสีสีสีเนาะอย่าออกไอ้ขาวขาวขาวเหลืองๆกันเลยเนาะ หลายสี
แม่นจ้ะ
บางดอกก็สีแดงแป๊ดเลยนะพี่น้อง ไปเดี๋ยวไปลุ้นกันอีกครับ ครับพี่น้องครับโอ้ย
ได้
แข็งกดีเลยสาวสกุลเพื่อ
นั่น
นั่นเสียงหักขาดังป๊อกเลยพี่น้อง
ป๊อก
อุ้ยเราก็งามนะครับบานก็ยังงาม
จ้ะ
แกงนี่หวานขนาดนี้พี่น้องนี่
แม่นจ้ะ
ไปลุ้นไปนำกันอีกครับเห็ดกอ
หอมเฮ็ดหยัง
ดอกงามเลย
โอ้ย แข็งขนาดเลย
เฮ้ยดอกแบบนี้
อืม
ไปลุ้นมันมันด้วยกันเด้อครับเด้อ
ไปจ้า
ครับพี่น้องครับอุ้ยกอใหญ่ดอกนี่ อุ้ยจูมพี่น้องเอ้ย มันมักแอปเปิลคือเก่า ไปเนาะเมียนมักแอปเปิล
สีบ่สดเนาะไอ้เจ้าน่ะเนาะปีนี้เนาะ
เมียนครับ
มัน
สีบ่ค่อยสดแต่ว่าก็คล้ายๆแอปเปิลอันเขียวๆแดงๆนะครับ
แม่น งามเลยนะจ๊ะ
แอปเปิลอ่อนเนาะ นี่ครับดอกหนึ่งพี่น้อง นี่ครับดอกหนึ่งเนาะ กำลังบานเลยดอกนี้ บานอยู่ในดินอีก
กำลังงะ
เฮ้ยดอก
อุ้ย ขา มากรอบจ้ะ กรับ
ไปลุ้นไปนำกันนี่ครับพี่น้อง
ไปจ้า
พี่น้องครับฝนมาอีกแล้วครับผมผู้เฮ้ยฝนพี่น้อง ขี้ฝ่าฝนเด้อครับเด้อ โอ้ยยันได้ออกเมื่อก่อนอยู่ครับ แต่ว่าก็สิเลาะมันก่อนนะครับเนาะเพราะว่าเป็นแบบนี้เพิ่นเป็นแล้วเพิ่นกระแดดนะครับเนาะ ถ้าฝนลงเม็ดก็สิได้ออกเมื่อแล้วครับ แต่ตอนนี้ขอเลาะเบิ่งอีกจักแป๊บก่อนเด้อครับเด้อ ครับพี่น้องครับนี่นะครับผลงานนะครับเด้อผลงานมือนะครับ ฟ้าวพี่น้องฟ้าวนะครับเนาะมีพี่น้องเพิ่นสิมาหาเนาะครับเนาะก็เลยพาสาวสกลมาเก็บเอาแป๊บหนึ่งครับ นี่นะครับผลงานที่ได้ก็เป็นเห็ดกอนะครับเนาะ ส่วนมากจะเป็นเห็ดกอครับมีทั้งบานทั้งจูมนะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้บ่าวโจนัสกับสาวสกลก็ เข้าป่าหาเห็ดนะครับพาพี่น้องมาหาเห็ดนี่ครับพอได้อยู่ได้อพี่น้อง ว่าเพิ่นบ่ออกครับเนาะก็ยังมีเห็ดกอเห็ดกออยู่เด้อครับเด้อ นะครับเนาะฝากกันเลยครับเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเนาะเพจบ่าวโจนัสชาแนลนะครับเนาะกับช่อง YouTube บ่าวโจนัสชาแนลนะครับเนาะ บ่าวโจนัสกับสาวสกลอีพาพี่น้องเขาป่าหาเห็ดคือเก่าแหละครับมื้อนี้เนาะครับเนาะ คันพี่น้องผู้ใดเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อขอให้มีความสุขความเจริญเนาะครับเนาะลำๆรวยๆสุผู้สุคนนะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้บ่าวโจนัสกับสาวสกลก็ขอลาไปก่อนนะครับเด้อสวัสดีครับ
ค่ะ